เรามีหน้าสมุดมามั่งไหมเป็นตัวอย่างหน้าสมุดมีไหม
มีค่ะ 57,000 บาทค่ะ
นี่คือความเสียหายส่วนตัวตรงนี้ใช่ไหม
ค่ะ ส่วนตัวทำค่ะ
อืม
โดยไม่ได้รวมกับบุคคลอื่น ค่ะ ก็ตอนนั้นนะคะ ในสมุดนะคะเริ่มฝากบัญชีนี้นะคะ ตั้งแต่ปี 2549 ค่ะ เริ่มต้นด้วยการฝากคือคุณแม่พาไปฝากให้ค่ะ เป็นการออมไว้ให้เราทุกเดือนเอาไว้ใช้ในอนาคตอะค่ะ ก็หลังจากนั้นนะคะ ก็ฝากมาเรื่อยๆอะค่ะ เป็นระยะเวลาหลายปีอะค่ะ แล้วพอมาช่วงนี้ค่ะช่วงต้นปีอะค่ะรู้สึกว่าครอบครัว
นี่คือความเสียหายส่วนตัวตรงนี้ใช่ไหม
ต้นปี 68 เนี้ยค่ะ แล้วทีเนี้ยค่ะ รู้สึกว่าครอบครัวค่ะ มีปัญหาด้านสุขภาพอะค่ะ คุณแม่มีปัญหาด้านสุขภาพอะค่ะ ก็เลยต้องการที่ว่าจะไปถอนเงินนะคะจำนวนนี้ค่ะ ในสมุดของเราเนี่ยค่ะ ที่ฝากเอาไว้กับธนาคารหมู่บ้าน เอามาใช้รักษาคุณแม่ค่ะ เพราะว่าคุณแม่ค่ะ คุณหมอนัดผ่าหัวเข่าอะค่ะ ทั้งสองข้าง เพราะว่าเดินไม่ค่อยได้แล้วอะค่ะ ก็อายุเยอะแล้วค่ะ 60 แล้วค่ะ แล้วทีเนี้ยค่ะ ทุกวันที่ 11 อะค่ะ เราก็ไปที่ธนาคารหมู่บ้านนะคะ แล้วทีเนี้ยเราก็บอกเขาว่ากับประธานนะคะ บอกว่าวันนี้จะมาขอถอนเงินนะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้เชิงที่แบบว่าจะไปขอปิดบัญชีอะไรเขาค่ะ เราก็ปานีปานอมโดยที่ว่าอยากจะได้เงินสักก้อนนึง แต่ว่าอยากจะได้ทุกเดือนจนมันหมดอะค่ะ เพราะว่าการรักษาคุณแม่มันก็ต้องใช้เงินก้อนนะคะ มันมีราคาแพง แล้วทีเนี้ยค่ะ พอเราไปเราก็ได้คำตอบที่เขาบอกว่าเขาก็ให้ถอนนะ แต่เขาก็บอกว่าเนี่ย เงินที่ว่ามีอยู่ในธนาคารทั้งหมดอะค่ะ เขาไปให้ สมาชิกกู้แล้วสมาชิกอะค่ะ เขาไม่ส่งเงินให้ ไม่ส่งทั้งต้น ไม่ส่งทั้งดอกเดือนเนี้ยเขาก็เลยไม่มีที่จะให้เรา แล้วก็ไม่มีที่จะให้ ชาวบ้านคนอื่นๆนะคะ ที่เป็นสมาชิกที่เขาก็ไปถอนเงินเหมือนกัน เราก็จะได้รับคำตอบที่ว่ามันซ้ำซากอย่างเงี้ยค่ะ เกือบทุกเดือน แต่บางเดือนนะคะเขาก็มีให้บ้าง แต่มันเป็นจำนวนที่เล็กๆน้อยๆค่ะ ต้องไปขออย่างกับเราเป็นขอทานนะคะ ทั้งที่มันเป็นเงินของเราอะค่ะ
ตอนแรกเราขออยู่ขอเบิกประมาณเท่าไหร่
ครั้งแรก ของเล่มของคุณแม่ค่ะ หนูก็ขอเบิกประมาณหลักหมื่นนะคะ แต่เล่มของหนูอะค่ะ หนูไม่ได้ค่ะ หนูก็เลยแบบมันเชิงที่ว่าต้องเสียสละอะค่ะ ถ้าแบบในครอบครัวให้คุณแม่แล้วหนูก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเขามองเป็นภาพรายครอบครัวค่ะ จริงๆเราอะฝากเป็นรายเล่มนะคะ คือหนูก็เสียสละค่ะ น้องก็เหมือนกันค่ะ ก็ไม่ค่อยที่จะได้อะค่ะ คนอื่นๆเขาก็ไม่ค่อยที่จะได้อะค่ะ คือไปอะค่ะ เราพร้อมทั้งเหตุผลที่ว่า
นี่คือความเสียหายส่วนตัวตรงนี้ใช่ไหม
ต้องการเงินนะคะ แต่เขาก็พูดยืนยันว่า เขาเอาเงินไปให้สมาชิกรายอื่นกู้และสมาชิกไม่ส่งต้นไม่ส่งดอก เขาไม่สามารถที่จะมีเงินมาให้เราถอนได้ในเดือนนั้นๆ คือเริ่มต้นนะคะเราเห็นว่าธนาคารหมู่บ้านตั้งแต่ปี 2544 ที่ตั้งขึ้นเนี่ยเป็นโครงการภายใต้พระราชดำริของรัชกาลที่ 9 ค่ะ ซึ่งเป็นโครงการที่น่าเชื่อถือและก็เป็นโครงการที่ ดูแล้วมีความมั่นคงอะค่ะเพราะว่า มีรูปของพระองค์ท่านอยู่ในธนาคารด้วยค่ะเราเป็นชาวบ้านนะคะเราก็ เห็นว่าเป็นโครงการที่ดีก็เลยรวบรวมกันเอาเงินไปฝากอะค่ะเพราะเราก็ไม่รู้ว่าจุดสุดท้ายแล้วของประธานกรรมการเขาจะเป็นอย่างนี้ค่ะการบริหารงานของเขาโดยส่วนตัวนะคะหนูไม่เคยถอนเลยค่ะของหนูมีแต่ฝากเพิ่มเข้าไปอะค่ะไม่เคยถอนเลยค่ะเพราะความไว้ใจอะค่ะ
เท่าไหร่
ตอนนี้ล่าสุดมี 57,000 บาทค่ะ
57,000 บาทเฉพาะของน้องเอง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็
ถ้ารวมกับคนอื่นๆด้วยนะคะวงเงินก็จะอยู่ใน หลักละหลายแสนบาทค่ะเฉียด1 ล้านบาทค่ะถ้ารวมๆกับสมาชิกทุกคนที่เขาไม่ให้เงินคืนนะคะทุกคนนะคะรวมถึงตัวหนูค่ะได้รับความเดือดร้อนมากเลยค่ะกับปัญหานี้
คือปัญหาเนี้ยคือลักษณะเดียวกันก็คือชาวบ้านขอถอนถูกไหมแล้วก็คำตอบเดียวกันว่า
ใช่ค่ะ ประมาณนั้นค่ะคำตอบเดียวกันค่ะ คณะกรรมการนะคะถ้าว่าคร่าวๆก็ประมาณ 5-6 คนนะคะ
ครับแต่ว่า
รวมประธานอีก1คน
ครับแล้วสมาชิกแล้วลูกค้าที่เป็นของธนาคาร
สมาชิกธนาคารก็ประมาณ 40-50 คนค่ะเราก็ได้ไปที่โรงพักค่ะสถานีโรงพักชุมพรนะคะเพื่อเข้าแจ้งความแล้วค่ะตอนช่วงประมาณปลายเดือนพฤษภาคมนะคะเข้าแจ้งความนะคะแล้วก็บอกรายละเอียดกับตำรวจ แล้วหลังจากนั้นทางเจ้าหน้าที่ ก็ทิ้งระยะเวลามาเป็นเวลา 2-3 เดือนนะคะทางเราก็ไม่ค่อยได้เงินนะคะเราก็ร้อนใจว่าเรื่องเงียบแล้วเราก็ติดต่อไปอะค่ะ แล้วหลังจากนั้นเขาก็นัดทั้งทางเราและก็ทางอีกฝ่ายหนึ่งอะค่ะเพื่อไป พบกันไปเจรจาไกล่เกลี่ยข้อตกลงนะคะว่าเรื่องนี้ค่ะจะทำยังไงดี จะจบยังไงดีแล้วหลังจากนั้นหลังจากไปคุยไปไกล่เกลี่ยกันทั้งสองฝ่ายอะค่ะคือฝ่ายเราอะค่ะคือต้องการเงินคืนทั้งหมด ส่วนฝ่ายนู้นนะคะเขาก็บอกว่าเขา ไม่มีเงินให้ทุกคนทั้งหมดเพราะเขาสมาชิกกู้ไปเขาให้สมาชิกกู้ไปแล้วสมาชิกไม่ส่งต้นไม่ส่งดอกเขาก็ไม่มีเงินที่จะมาให้
นี่คือความเสียหายส่วนตัวตรงนี้ใช่ไหม
สมาชิกที่จะถอนเงินนะคะแล้วหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจ ก็รู้สึกว่าทางเรากับทางเขาอะค่ะจะแบบไกล่เกลี่ยกันไม่ลงตัวแล้วเหมือนกับเขาจะเสนอมาว่าจะให้เดือนละ 1,000 บาทแต่ว่าให้บ้างไม่ให้บ้างแล้วทีนี้ทางหนูก็คิดว่ามันเป็นจำนวนเงินที่มันไม่เหมาะสมอะค่ะไม่สมเหตุไม่สมผลเราก็เลยที่ ไม่รับตรงนั้นนะคะแล้วเราก็บอกเจ้าหน้าที่ว่าอันนี้ข้อเสนอนี้เราไม่รับนะคะเพราะถ้าเขาพูดอย่างนี้ค่ะเหมือนที่ผ่านๆมาเขาก็คงไม่ให้เราเหมือนเดิมแล้วก็ไม่รับไม่เซ็นสัญญาหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็หาทางออกโดยการที่ว่า งั้นคุณทั้งสองฝ่ายก็ไปติดต่อทางทำเรื่องที่อำเภอค่ะเจ้าหน้าที่ก็เลยทำใบส่งตัวไปให้ที่อำเภอค่ะตอนนี้ก็คือแบบว่าต้องวอนหน่วยงานภาครัฐหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วก็ทางเจ้าหน้าที่อะค่ะเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะให้เข้ามาช่วยเหลือเรื่องนี้ค่ะให้คลี่คลายอะค่ะเพราะทางเราก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วเหมือนกันนะคะ
นี่คือความเสียหายส่วนตัวตรงนี้ใช่ไหม
คือเขาก็ยืนยันคำเดียวว่าเขาไม่มีไม่ให้อะค่ะ ทางนู้นไม่ส่งต้นส่งดอก เราก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วค่ะ เราก็ต้องการความช่วยเหลือค่ะ เขาก็เหมือนกับพูดเปรยๆในธนาคาร เวลาเราไปขอเงินเขาบอกเขาก็พูดประมาณว่าเนี่ยถ้ามาถอนเงินอย่างเงี้ยจะมาถอนทุกเดือนอย่างเงี้ยสิ้นปีอะค่ะ ปันผลไม่ต้องมารอเอานะเขาก็ไม่ให้อะค่ะ แล้วก็บอกเขาไปว่าหนูไม่ได้ต้องการเงินปันผลสิ้นปีแล้วหนูต้องการเงินต้นทั้งหมดของหนูคืนนะคะ ทุกคนก็เหมือนกันนะคะ
ซึ่งเป็นเงินของเราเองเงินสะสมของเราเอง
ใช่ค่ะเป็นเงินสะสมของเราเองอะค่ะ คือตอนนี้เรามีความจำเป็นที่จะต้องใช้เงินนะคะ
ประมาณ10 กว่าปีแล้วค่ะท่อนบ้างไหมก็เคยท่อนค่ะเคยท่อน30,000ปีนึงครั้งนึง ครั้งเดียวค่ะตอนนั้นเขาก็มันคงอยู่ค่ะค่ะท่อนค่ะท่อนเอามาใช้จ่ายนั่นแหละค่ะเพราะโรคก็เยอะซึ่งงานก็ไม่171,000ค่ะประมาณปี2 ปีนี่แหละค่ะทราบแล้วค่ะว่ามันไม่มั่นคงแล้วค่ะ
มีน้ำสมุดมั้งไหมหรือย่างนาสมุดมั้งไหม
ค่ะย่าจะท่อนค่ะย่าจะบอกเขาแล้วแหละว่าจะท่อนเอาหมดเลยค่ะทางอาจจะท่อนเอาหมดแต่เขาบอกเขาก็ไม่มีแล้ว
นาสมุด
ค่ะ2 ปีได้แล้วค่ะตอนนั้นไม่มั่นคงแล้วค่ะทำตัวเขาบอกว่าไม่มี ให้สมาชิกกู้แล้วก็สมาชิกไม่ซ่องก็คือไม่ได้ค่ะไม่ให้ไม่มีให้ค่ะเป็นเดือนนึงอะไรเนี่ยเป็นพันให้ทีละพันทีละอะไรแบบนี้แหละค่ะแต่ว่าก็ไม่รับค่ะนั้นนะ
49
ไม่รับเพราะมันไม่พอใช้
ป้าให้ครั้งแรก
เราต้องการท่อนหมดค่ะต้องการปิดบัญชีค่ะ
ตั้งแต่ปี44
ใช่ค่ะ
ก็บอกไม่มีอย่างเดียวค่ะไม่มีให้ค่ะไม่มีให้ต้องรอแต่ไม่รู้รออะไรรอก็ไม่เห็นมีสัก
37,000
นี่คือความเสียหายส่วนตัวตรงนี้ใช่ไหม
ที ค่ะ2 ปีแล้วค่ะก็ยังคำตอบเดิมคือไม่มีค่ะไม่ให้อย่างเดียวก็บอกคำเดียวว่าไม่มีไม่ให้
ค่ะ ค่ะก็ ตอนนั้นนะคะในสมุดนะคะเริ่มฝากบัญชีนี้นะคะ
มันเยอะไปไม่มี ไม่ให้ต้องรอไม่รู้รอได้ค่ะรอก็ไม่ได้ได้
ปี 2949
ค่ะแจ้งความแล้วค่ะ